สวัสดีจ้า มื้อนี้มาทะเลกับผัว หน้าที่ก็นี่ละ มาฮอดแล้วเขาก็ให้ อ่ะ เธอต่อเบ็ดให้เขาแหน่ เอาอีกแล้วค่ะ ก็ได้ต่อให้เพิ่น เอ้า แล้วแล้วไป ไปหยังบาดนี่ โอ้ วิวกำลังงามเลยเนาะ วิวสวยๆเลยจ้ะนี่ เห็นภูเขาบ่นะ มาแล้ว ไปเอารอกมาต่อให้เขาแหน่ ต่อแล้วแล้วเด้ ต่อต้องว่าวางค่อยๆเด้อ วางค่อยๆ วางแรงบ่ได้เด้ เพิ่นว่า เอ้า ข้อยก็ทำการต่อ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 ไป ห้อยเด้อเธอ ห้อยให้มันครบทุกรูเด้อ เพิ่นว่า เอ้อ เฮ็ดบ่ทันใจเพิ่น เพิ่นก็มาช่วยบัดนี้ โอ้ จั่งแม่นคักเดะ เอาดึงไว้ดีๆ ดึงไว้ดีๆ ดึงไว้ให้เขานั่น เพิ่นว่า อ้าว สั่งคือหยังนี่เด้อค่ะพี่น้อง ไปนำเพิ่นนี่เพิ่นก็สั่งเราเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปละ เพิ่นก็อยากให้เราเป็นเนาะ มารอบหลังจะได้บ่ต้องบอกยากอะนะ เดี๋ยวก็มา มา มาแล้วแล้วก็ได้มาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะค่ะ ทุกรอบมานำเพิ่นนั่นน่ะ หนีอีกแล้วข้อย ไปเอาหยังอีกบาดนี้ ไปหาหยังมาเบิ่งเด้อ ท่าเบิ่งเด้อพี่น้อง โอ้ เพิ่นไปใส่เบ็ดใส่เหยื่อ เอาเบ็ดใส่เหยื่อ เอาซ้อมฟาดได้บ่ ฮึด บ่ผ่านเด้อ อันบ่ได้เปิดรอก <laughs> กระตุกนิดหน่อย พี่น้องป้องปายเทื่อแรกเนาะ เออ ให้อภัยเด้อค่ะ อันท่านอาจารย์เซียนทั้งหลาย เอา เอาอีกจักรอบหนึ่ง เอา เอา ระวังเด้อพ่อใหญ่มันสิเกาะตาเจ้าเดะนั่นน่ะ